สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงปักแรกของเดือน นั่นก็คือตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงวันที่ 15 กรกฎาคม ปี 2565 พ้นช่วงครึ่งปีแรกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้พวกเรากำลังจะก้าวเข้าสู่ครึ่งปีหลังนะในพุทธศักราช 2565 นี้เรามาเช็คเรามาดูไกด์ไลน์ชีวิตกันนำไปวางแผนนำไปกะเกณฑ์ชีวิตของตัวเองนะคะเพื่อที่จะได้บรรลุตามเป้าหมายนะเรามาเช็คกันไปแต่ละลัคนาราศีเลยค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกค่ะชาวพิจิกท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีพิจิกก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะแต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเองก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีพิจิกนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายนจนถึงวันที่ 15 ธันวาคมโดยประมาณค่ะโอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกว่าในช่วงครึ่งเดือนแรก 1-15 กรกฎาคม ปี 2565 นี้ดวงชะตาของคุณจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะเรามาเช็คกันที่เรื่องการเงินกันก่อนเลยสำหรับชาวพิจิกนะดาวพระศุกร์ทำมุมโยกหน้าดาวพระพฤหัสจะส่งผลที่ดีต่อด้านการเงินของคุณดาวพระพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินดาวพระพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะคุณมีเกณฑ์ที่จะหมุนเงินได้คล่องตัวมากยิ่งขึ้นและดาวพระศุกร์มาโยกหน้าดาวการเงินแบบนี้ส่งผลให้ชาวพิจิกหาเงินได้มากขึ้นส่งผลให้เกิดช่องทางในการทำเงินส่งผลให้คุณจะได้โชคได้ลาภจากบุคคลเพศหญิงหรือมีคนเพศหญิงคอยให้การเกื้อหนุนคอยให้การสนับสนุนให้คำปรึกษาให้คำแนะนำอาจจะเป็นภรรยาของคุณคุณแม่ของคุณพี่สาวคุณน้องสาวคุณแบบนี้ก็เป็นไปได้หรือเพื่อนร่วมงานที่เป็นเพศหญิงก็เป็นไปได้นะคะชาวลัคนาราศีพิจิกมีเกณฑ์ที่จะเป็นหนี้เป็นสินด้วยนะในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ก็ต้องดูให้ดีนะคะว่าหนี้ที่ได้ก่อเกิดนั้นเป็นหนี้ดีหรือหนี้เสียพิจารณาพิเคราะห์เอานะคะว่าการที่คุณกู้สินเชื่อแล้วก็เอามาหมุนในธุรกิจเนี่ยมันเหมาะสมไหมมันถูกต้องไหม ถ้าเกิดว่าหมุนไปได้นะคะ มีการหมุนเงินคล่องซื้อมาขายไปเก็บกำไรได้ ก็จะทำให้ธุรกิจขยายใหญ่โตขึ้น อันนี้ก็ยินดีด้วยนะคะ ก็ต้องลองพิจารณายอดหนี้ก้อนนั้น คือไม่ได้บอกว่าทุกคนจะต้องเป็นหนี้ แต่มันมีเกณฑ์ที่จะก่อเกิดหนี้ในช่วงนี้ มันมีเกณฑ์ที่จะได้ไปหยิบยืมใครในช่วงนี้นั่นเองนะคะ อาจจะมีคนพูดถึงคุณในทิศทางที่ไม่ดีนะ ชาวลัคนาราศีพิจิกพยายามประพฤติปฏิบัติตนให้อยู่ในกฎ อยู่ในกรอบ อยู่ในศีลธรรม อยู่ในทำลองคลองอยู่ในคันลองคลองธรรมที่ดีนะคะ อันนี้ก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่งนะ ถ้าเรามั่นใจว่าเราทำถูกทำในสิ่งที่ดีแล้วเราไม่ต้องกังวลคำพูดคนอื่นเลยนะชาวลัคนาราศีพิจิกมีเกณฑ์ที่จะได้จัดการเกี่ยวกับบ้านรถที่ดินนะคะ บางคนต่อเติมบ้านซ่อมแซมบ้านนะ มีเกณฑ์ที่ซื้อของเข้าสำนักงานเข้าออฟฟิศหรือว่ามีเกณฑ์การสต็อกของเพิ่มในร้านของตัวเองนะคะ ลักษณะนี้ก็เกิดขึ้นได้ บางคนมีที่ดินเปล่าก็ปล่อยเช่านะคะ หรือประกาศขายอะไรก็ว่ากันไปนะมีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีพิจิกจะได้ติดต่อกับเพื่อนเก่าๆ ญาติพี่น้องที่ไม่เคยเจอกันนาน หรือว่าเป็นเพื่อนสมัยประถม สมัยมัธยมเลย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือนานๆจะได้เจอกันทีนึงนะคะ ได้มีการพูดคุยถามไถ่สารทุกข์สุขดิบนะคะ แล้วก็มีการแลกเปลี่ยนความคิด คุณอาจจะเกิดไอเดียจากการเจอกลุ่มคนคนนี้ก็ได้ อาจจะมีไอเดียบางอย่าง อาจจะได้ พัฒนาตัวเองในด้านอื่นๆแบบนี้ก็ได้นะคะ ชาวลัคนาราศีพิจิกคะในช่วงครึ่งเดือนแรกการใช้จ่ายเงินของคุณก็ยังถือว่ามากนะ โดยส่วนใหญ่จะมีการใช้จ่ายไปกับบุตรบริวาร ลูกหลานนะคะ คนที่อยู่ภายใต้การปกครองการดูแลของคุณ หรืออาจจะเป็นการจ่ายเงินเพื่อการศึกษา ไปเรียนรู้ทักษะไปเพิ่มศักยภาพให้กับตัวเองด้านใดด้านหนึ่งนะคะ ถ้าไม่ใช่ตัวคุณไปศึกษาไปเรียนรู้เพิ่ม อาจจะเป็นลูกคุณก็ได้นะ ซึ่งมันเป็นเกณฑ์ที่ข้องเกี่ยวกับตัวคุณได้ทั้งนั้นเลยนะคะ ในด้านการงานของชาวลัคนาราศีพิจิกค่ะ คุณจะก่อเกิดงานทางไกลค่ะ มีโปรเจกต์อยู่ทางไกล หรือว่าเป็นการออเดอร์สินค้ามาจากผ่านทางออนไลน์ ผ่านทางโลกโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือเป็นเกณฑ์ที่คุณจะต้องเดินทาง ถ้าตัวคุณไม่ได้เดินทางคุณต้องมีเกณฑ์ประสานงานกับคนที่อยู่ทางไกล ไม่ว่าจะเป็นทางโทรศัพท์ทางไลน์ทางอีเมลอะไรก็ตามแต่ มันจะมีการติดต่อกับคนที่อยู่ทางไกลเกิดขึ้น มี connection มีเครือข่าย ที่จะช่วยส่งเสริมผลักดันงานของคุณให้ก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นนะคะ บางงานถ้าเป็นงานประมูลงานรับเหมานะ บางงานอาจจะกำไรน้อย แต่ว่าชาวพิจิกรู้สึกว่าเราต้องรับ เราต้องทำแม้งานนี้เป็นงานใหญ่จะสร้างโปรไฟล์ให้กับคุณได้ดีนะคะชาวลัคนาราศีพิจิกนะ คุณจะมีแรงกระตุ้นในการทำสิ่งต่างๆมากขึ้น คุณจะมีไฟ คุณจะมีพลัง ดาวพระอังคารก็เป็นเกษตราธิบดี ซึ่งดาวพระอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณ คุณจะมีหัวคิดในการทำสิ่งต่างๆได้ดีค่ะ และใครที่มีคดีความ ใครที่มีความขัดแย้ง ใครที่มีเรื่องราวยุ่งยากใจ คุณจะแก้ไขปัญหาเหล่านั้นได้เป็นอย่างดี ทุกสิ่งทุกอย่างจะค่อยๆคลี่คลายเบาบางลงนั่นเองนะ เรื่องความรักความสัมพันธ์กันบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกอาจจะมีคนตำหนิอาจจะมีคนที่มีตำหนิมาคุยมาจีบนะคะ ซึ่งนั่นก็หมายถึงพ่อม่ายแม่ม่ายนะ เขาเรียกว่าคนมีตำหนิคือเคยผ่านการแต่งงานมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณจะมีเสน่ห์มากขึ้นสำหรับชาวพิจิก ส่วนใครที่มีคู่มีคนรักอยู่แล้วนะคะ ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้เนี่ยตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่15เนี่ยก็ต้องบอกว่าบางครั้งชาวลัคนาราศีพิจิกไม่จำเป็นต้องรอให้คนเข้ามานะคะ ใครที่ยังโสดอยู่ไปจีบเขาก่อนได้เลย ไปเริ่มก่อนได้เลย มีโอกาสติดนะ ชาวพิจิกนะ เรื่องของสุขภาพให้ดูแลช่องปากช่องท้องค่ะ ระมัดระวังพวกท้องผูกนะ ท้องเสียคลื่นไส้อาเจียน แล้วก็พวกเรื่องของแผลในปากต่างๆนานา พยายามดื่มน้ำให้มากและพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ คร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวพิจิกทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ